ร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดแล้วจ้า ใช่ก็บ่ได้เอาไปใส่
งามบ่ครับผม
ความสวยงามความน่าอร่อยอร่อยเด้อพี่น้องเอ้ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อขาลายเอาฟัง20 บาทนี่ละถ้วยละ20นี่เขามีขายเลย
เบิ่งนะครับผม
อุ้ยนี่แหละในการเลยบาน
บ่มีหยาบเถอะพอเลย
โอ้โห
ลูกค้า VIP ค่ะนี่ ใส่ล่ะ นายจอน
อันนี้บ่าวจอน มาเลยครับ นี่ครับบรรยากาศกินก๋วยเตี๋ยวทีมงานพ่อน้อยซอยเดิมครับผม
เพิ่มเนื้อขาลายอีก10 ตอน แซ่บคักว่ะ
ฮึบ สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพร้อมกับหม้อก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วมื้อนี้สิเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วเด้อจ้า เปิดประมาณเดือนละเทื่อสองเทื่อจ้ะ มื้อนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยว เศ <laughs> ษเนื้อตุ๋นเช่นเดิม แต่ว่าเพิ่มเติมคือมีแบบว่า ขาลายสะดุ้งด้วยนะคะ เดี๋ยวข้างหม้อก่อนจ้ะ
สวัสดีครับ พี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวต้มเนื้อด้วยกันนะครับ
ช่วยกันค่ะ เปิดร้านช่วยกัน
ข้างหม้อเลยนะครับ ข้างหม้อเลยนะครับ
<laughs> ตั้งเที่ยงเที่ยง เปิดร้านค่ะ นี่จ้าพี่น้องเครื่องก๋วยเตี๋ยวของเฮา อันนี้เป็นเศษเนื้อ เศษเนื้อนี้ได้แค่จากมื้อวานที่เฮ็ดคั้นส้มนะจ๊ะเพราะว่ามื้อวานคั้นส้มไปประมาณใส่เนื้อไปประมาณ50กว่าโล ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่อุดหนุนเด้อจ้ะยังอุดหนุนมาได้เรื่อยๆเด้อ แล้วก็อันนี้ขาลายจ้ะ จะเอามาไว้เฮ็ดเป็นแบบ เกาเหลาเนื้อสะดุ้ง ประมาณจั่งซี้จ้ะหรือว่าผู้ใดอยากกินเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดก็เฮ็ดให้ได้จ้ะ นี่ก็เส้นของเราวันนี้มีหมี่ขาวแล้วก็เส้นเล็กตาดอกบัวนะคะ ก็บ่ตาดอกบัววะ แล้วก็เครื่องค่ะ เครื่องเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวของเฮาเนาะจ้ะเพื่อรอบก่อนซ้ายบ่ได้อธิบายละเอียดเนาะ มีหัวไชเท้าจ้ะให้มันนัวมันหวานมันแซ่บก็ว่ากันไป อันนี้หมูผักไว้ถ้าใส่ทีหลัง น้ำกระเทียมดองนะคะนี่เครื่องก๋วยเตี๋ยวเฮาก็ไปซื้อเป็นเครื่องก๋วยเตี๋ยว น้ำตกก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นก็ได้ค่ะ ก็จะได้มาประมาณนี้ แล้วนี่เราก็จะเตรียมเครื่องเพิ่มก็จะมีรากผักชีพริกไทยแล้วก็กระเทียมตำใส่แล้วก็มื้อนี้สิห่อใส่ผ้าเพราะว่ารู้สึกว่ารอบบางอย่างนี้น้ำมันเป็นขุ่นเอเล่โพดจ้ะ ตำก่อน
ไส้ครับ สูตรไส้นี่ใส่ซ่าบ่ครับ
อยากใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าทรายบ่ได้ใส่เพราะว่าทรายก็กินบ่ได้ตำก็กินบ่ได้ถ้าพ่อก็ได้นิดหน่อย <laughs> ผู้ใดอยากใส่อั่นใบกัญชาก็ห่อใส่นี่นะจ๊ะแต่ตอนนี้มันถูกต้องไหม หรือว่า ตำพอบุบๆจ้าพี่น้อง
อ๋อไส้สิ
เดี๋ยวตำเลย
ห่อ ใส่ผ้าจั่งซี้บ่ครับ
ใช่ ทีนี้ทรายก็จะใช้ทักษะที่เรียนแบบกพอ.มา
อืม มันจั่งบ่แบบว่ากระจัดกระจายเนาะครับ
แม่นจ้ะทรายรู้สึกว่าแบบว่าตอนตักน้ำมันน่ะมันมีตอนนั้นตอนนี้ติดมาเนาะมันก็เป็นเอเล่
แล้วความหอมมันจะกระจายดีบ่ล่ะครับทราย
ดีค่ะ มันก็อยู่ในนี้ล่ะจ้ะ มาปรุงน้ำจ้ะพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเพราะว่า พนักงานมาตักปลาแดกจ้ะพี่น้อง จะได้กินนำกันหลายๆคนเถอะเฮ็ดกินแต่เรา 3-4 คนก็เป็นบ่แซ่บปานใด ที่จริงก็คิดฮอดแม่ย่าแล้วจ้ะแต่ว่าเลาบ่ได้มาตรงจังหวะ ใบเตยอย่าลืมนะคะใส่ลงไปเลยหอมๆหรือว่าสิใส่ใบแบบต้นหอมมัดๆก็ได้จ้ะ
สวัสดิการ บริษัทลินดามหาเฮงครับ
อาหารเที่ยงบริษัทลินดาเลิศหรูอลังการมากค่ะ ใส่เครื่องลงไปฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ไว้ทะลวกนะจ๊ะฝั่งนี้เป็นเครื่อง แจ้งถ่ายไกลๆเลยก็ได้นะคะ รอบบางยาบ่ได้ใส่น้ำกระเทียมดองจ้ะรอบนี้ใส่ละ นี่ค่ะ ใส่ไปเลย เท่ากับบ่ต้องใส่น้ำตาลหลายจ้ะ น้ำตาลพอแบบว่าอันนี้ก็พอให้มันนัวๆที่จริงเขาจะเอาใส่อันนั้นด้วยแต่ น้ำตาลกรวดนะคะที่มันเป็นก้อนๆอ่ะมันจะไม่ต้องใส่เยอะ แต่เราไม่มี เราก็ใส่แบบบ้านๆของเรา เกลือค่ะ นี่รสดีค่ะ ถ้าจะแบบอันนี้ก็ใส่ของฟ้าไทยก็ได้นะคะมันจะเป็นสำหรับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกโดยตรง นี่เพื่อสีสันที่สวยงามความนัว มีซีอิ๊วดำมีซีอิ๊วขาวค่ะ ก็ซอสหอยค่ะ
นี่ก็คือสมกับคนเฮ็ดกับข้าวเป็นเนาะครับบ่ได้มีแบบ
กะ <laughs> วิศวกะ
เป็นใช้ความรู้สึกล้วนๆเลยครับในการเฮ็ดนะครับ
บ่จ้ะพี่น้องเฮาซิมได้เฮาอย่าไปซีเรียสปานนั้นแต่ว่าคันเฮาเฮ็ดขายก็ พี่น้องก็สิมีสูตรอยู่หั้นล่ะ อันนี้ก็ใช้เฮ็ดขายก็คือสิเที่ยวซิมอยู่หั้นล่ะ นี่ค่ะก็สิได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรารอเอาความนัวจากเศษเนื้ออีกทีหนึ่งค่ะเดี๋ยวเรามาใส่เลยเนาะ
ใส่เลย จัดเลยค่ะ ไหนขอโชว์เนื้อหน่อยค่ะ
2 โลค่ะ นี่คือทีเด็ดของเรานะคะ เศษเนื้อเด้อพี่น้อง โอ้ต้องระวังเด้อจ้ะ
อันรอบนี้บ่มีน้ำล้างเอ้ยบ่มีน้ำหมักเนื้อบ่ครับทรายครับ
บ่มีจ้ะเพราะว่า บอกพี่สะใภ้บ่ทัน รอไปต้มให้บักเข้ม
อ๋อ
ก็แบ่งบักเข้มกิน ใส่ลงไปเลยเด้อจ้ะพี่น้องใส่บ่ได้รอน้ำเดือดเด้อใส่เอาแบบตวงๆไปเลยจ้ะ
เอาอ๋อครับ ปิดหม้อปิดฝาหม้อไว้ก่อนจ้า
ปิดฝาหม้อไว้เลยจ้า แล้วก็ เราก็ไปหาเฮ็ดกระเทียมจงกระเทียมเจียวเตรียมผักนู่นนี่นั่นทาก๋วยเตี๋ยวจ้า นี่จ้า พนักงานเรากำลัง ทำการตักปลาแดกอยู่จ้าพี่น้อง ปลาแดกมีแล้วเด้อจ้าผู้ใดต้องการสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้เลยจ้าเป็นปลาแดกตอนปลาสร้อยตัดหัว เดี๋ยวพาไปเบิ่งตอนงามๆจ้า นี่เด้อจ้าปลาแดกแซ่บปลาร้านัวของพ่อน้อยซอยเดิมพี่น้อง เป็นปลาร้าตอนปลาสร้อยตัดหัวนะคะ
แซ่บแน่นอนสูตรนี้
แซ่บนัวแน่นอนจ้าถามว่าเข้มบ่เข้มจ้าเพราะว่าบ่แม่นเป็นปลาแดกไอ้ปลาแดกต้มขวดอีหยังเนาะจ้า
มันก็เข้มตามปลาแดกทั่วไป
เป็นปลาแดกไปใส่แกงใส่อ่อมใส่ตำบักหุ่งตำแจ่วได้หมดจ้าพี่น้อง
หอม
นัวนัวนัวตวงอะค่ะปลาแดกโหน่ง <laughs> ผู้ใดอยากได้กระปุกละ105 บาทจ้า1 กิโลพิมพ์คำว่าสนใจได้เลยจ้า
นี่แหละครับกระปุกแบบนี้แหละครับผมราคา105 บาทครับ พี่น้องผู้ใดสนใจพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เอาพอมาถ้าซอยขาลายเด้อ
หรือว่าผู้ใดบ่ถนัด หรือว่าพี่น้องผู้ใดบ่ถนัดพิมพ์ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 065-490-4232 ได้ครับผม กระปุกละ105 บาทครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับ มื้อนี้เรากินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วได้ครับพี่น้องเห็นได้ขาลายมานี่ เอามาแต่เข่งสีโนรักฟาร์มคือเก่าละครับไปเอามื้อเช้านี่ครับนี่มานี่กินสดๆร้อนๆตอนเที่ยงนี่แหละครับ ตอนนี้ลูกสาวค้างหม้อไว้แล้วครับพี่น้องขาลายดีงามๆนี่ เรามาซอยเป็นโมงเป็นโมงโละเสือก๋วยเตี๋ยวแม่นบ่ลูกแบบเลยแบบนี้ อันนี้
บางๆเด้อ
ขาลายก้อนใหญ่จังหน่อยตอนนี้
เพราะว่าเราสิเฮ็ดแบบสะดุ้ง
เดี๋ยวเราจัดเถอะ
ปาด โอ้ย
ซอยเนื้อขาลายพี่น้องเอ้ย
ขนาด1 มิลเลยตัวนี้ครับพ่อครับ
ว่าเราเอาเพิ่มบางๆแล้วลูก เท่าที่ทำได้
ครับ ปาด
ประมาณนี้ละ
ซอยเนื้อขาลายนะครับ ได้มีดมันต้องเข่าระดับแบบเข่าสุดๆครับผม
เพราะว่ามันเป็นเนื้อแทรกกับเอ็นเด้
ครับ
ซอยมาได้ละ
ควร ปาดงามอีหลีครับพ่อครับ โอ้ย
แซ่บๆน้ำเดียวเด้อ FC ทุกคนทุกท่าน พี่น้องทุกคน
บุงไล่มันครับผม ควรนะโอ้ย อ่อนซ่อนความคมมีดพ่อน้อยซอยเดิมครับผม เพิ่นว่าผู้ใดมีด ฝนมีดเข่านี่เป็นคนบ่ย้านเมียครับผม
ลูกสาวงามลูกสาวงาม
เป็นคำพังเพยมาแต่เก่าบ่ลูก
แม่นครับอยู่บ้านต่ำผู้ใดฝนมีดเข่านี่คือ บ่ย้านเมียไหมครับ
<laughs>
ไอ้เรื่องลูกสาวงามนี่ต่ำก็บ่เคยได้ยินปานใดครับ
บ่
ครับหรือว่าอยู่นี่เพิ่นเอิ้นว่าลูกสาวงามบ่ครับพ่อครับ
จักพ่อก็มีได้
พ่อบอกน้ำซ้ายแน่แม่นวางเสีย
รู้จักก็ดอเด้ บ่เอาแนวนั้นบ่
อ๋องามบ่นี่พี่น้องเบิ่งเอาครับผม
เอาสันแม่นก็แม่นซะนะ
ลายคักแท้
กัดเนื้อขาลายเนาะครับ
ลายคือจังแดง
เอาบางซ้ำนี้พอบ่ใส่
จ้ะ บางๆเลยแบบว่า
2 มิล
มันถึงน้ำร้อนมันจังสะดุ้งจังบ่ได้ดิบเกินไป
นี่
เป็นกะลอกะลอไปกินเนื้อย่างชาบูไปแซ่บ
ใจเย็นๆจังหน่อย
ชาบูมักที่สุดคือซอยขาลาย
ใช้เวลา
ป๊าดงามบ่ครับผม
สองก้อนแรกนะงามเด้อพี่น้องนี่ ขาลายแท้แต่ว่าก้อนนี้นี่ก้อนเนื้อขาลายอยู่แต่ว่ามันเราจะไปปอกออกก้อยก็ได้เด้อ อันนี้ละยามเพิ่นก้อยเนื้อขาลายก้อนนี้ละพี่น้องนี่ เนื้อมันละแน่นงามมีหยาบได้ลูก คือมันส่วนเอ็นมันจะพาอยู่กลางน้อยๆแล้วก็อยู่รอบขอบเราก็ลืบๆออกแล้วก็กันๆเอามองเนื้อมันไปก้อยนี่โอ้ยสุดยอดคือเดียวเด้อพี่น้องก้อยขาลาย ซอยต่อก่อน แต่ว่ามื้อนี้ละซอย ซื้อก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวครับพี่น้อง
เดี๋ยวมาหาก่อยหาละ
มีได้ก้อยมีได้ซอยจุเด้อมื้อนี้ <laughs> แซ่บๆก๋วยเตี๋ยวน้ำเดียวครับพี่น้อง
บรรยากาศมื้อนี้นี่เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ
ยังบ่น้อหมากมัน
ผู้สาว
ยังล่ะผู้บ่าว ใส่ลายต่ำ น้อยบักทั่ว มาหาบักทั่วไปกินกับก๋วยเตี๋ยวจ้าพี่น้อง มื้อนี้บ่มีผักกับผักแกล้ม ลืมซื้อผักสลัด
บักถั่วเหี่ยวบ่ครับทราย
ตึงอยู่จ้าเพราะว่าฝนมันตก บักทั่วบ่พอน้ำจ้าพี่น้องเลือกกินหน่วยที่มันกินได้แล้วกัน อุ๊ยเปิดกล้องตั้งแต่ตอนไหน
บ่ต้องห่วงดอกต้องรู้จักอยู่มุมใดทรายงามน่ะ
แสดงว่าต่ำละเลือกเฉพาะบางมุม บักทั่วปลอดสาร 100% จ้าพี่น้อง เบิ่งจ้ามีเพียพร้อม
เลย
หน่วยตรงตรงไปกินกับก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆไปจ้ำกะปิจ้าแล้วก็มีพริกจี้พร้อมที่นี่จะไปเจียวกระเทียมเด้อจ้าพี่น้องยังบ่ทันได้ครบซุอย่างอยู่ อันนี้แก่เกินไปปะ
ป๊าดพ่อครับ คือสวยคืองามเด้อครับผม
แต่งโซ่จักหน่อยก่อนครับพี่น้อง ความสวยงามความน่าอร่อย นี่น่ากินบ่พี่น้องมาเด้อพี่น้องเอ้ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อขาลายมัน สวยๆงามๆนี่แหละ
เจียวกระเทียมหอมๆจ้าพี่น้อง อู้ต่ำเขาผาดอีกแล้ว เขาบอกว่ารอบนะเขาสิใส่แคบหมูเจียวแคบหมู เขาก็ลืม เจียวกระเทียมหอมๆค่ะกินก๋วยเตี๋ยวต้องมีกระเทียมเจียวหอมๆ
กระเทียมเจียวทรายทอดเรียบร้อยแล้วครับผม
สวัสดีค่ะ อาจุจาจุอาทุจาทุอาจุจาทุอะหน่อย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 นี่ หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยกำลังติดให้แม่เห็นหน่อยหน่อย อ้าว หน้ามาไม่เป็นระเบียบปะลูก น้องหมูเด้งกินข้าวค่ะโอ้ย หมูเด้ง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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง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  โอ้ยโอ้ย กินขวดน้ำทำแม่แล้ว ข้าวมันร้อนนะคะลูก อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะเยี่ยมไหม เยี่ยมไหมกดไลค์กดแชร์ ว่า น้องจะกินก๋วยเตี๋ยวไหมล่ะ เอ้า ปีหน้าแม่ทำให้นะคะก๋วยเตี๋ยวนะ
ลูกสาวชอบเล่นน้ำ
ล้างมือค่ะกินข้าวเสร็จล้างมือโอ๊ยจุด ล้างมือล้าง
ขี้โผอองลอง
เป็นหนอนชาเขียวค่ะวันนี้
พี่น้องเอ้ย พี่น้องผู้ใดมี หยังก็มีวิธีการ
มีคนตอบไลน์เราแล้ว
อ๋อมีวิธีการรักษาผื่นอยู่แก้มมะลิได้เนี่ยบอกแหน่เด้อครับ ทายาทานั่นทานี่มาแล้วก็ยังบ่ทันได้เซาจักเที่ยอยู่ครับ
ทูจ้าสวัสดีค่ะ
แม่ไส้เอ้ยเอากันเสือลงให้ลูกนะครับ <laughs> พุงออกลองอยู่
สวัสดีค่ะจับมือจับมือจับมือ
เอ้
จับมือจับมือจับมือไปอ่านหนังสือ
ย น่ารักแหละลูกสาว
อ่านหนังสือค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดแล้วจ้า นะลูกค้าก็มายืนถา พอวออยู่นั่นนะ <laughs> พี่น้องเว้อเป็นตาแสบบ่ทอพอ
สิเหลือก็เบิ่ง
มาเบิ่งคืออย่าเอาอันนี้ออกก่อน
เพลือนี่นะ
สมบัติ
โอ้มันเป็นเครื่องเทศมันบ่ลูก
แมน
มันอันนี้บ่ที่มันผ้าหอมๆ
สมบัติ
แมน
ป้าตัวเปื่อยอย่างคักคือตอนใหญ่แต่บางอย่าง
ใช่ยกกันมาสูงๆจังหน่อยครับ
ซอยมีเมดบ่ลูก
แม่น
เอ้ยหาลังตอนใส่กับบ่ได้เอาไปใส่
ตอนบักใหญ่เลยเอาตอนใหญ่ก็พอเด้อเอาไว้ถ้าซอยก่อน
พอเส้นหยังก็ พอเส้นหยัง
นี่เดี๋ยวเอาเส้นหมี่น้อยๆลองมันกันนะลูก
วันนี้เรียกว่าหมี่ขาวนี่เรียกว่าเส้นเล็กเอาอะไร
บ่ อันนี้มีขาวนี่ละลูกมีเคยลองจักเถอะ
เอาพิเศษหรือธรรมดา
เอาธรรมดาธรรมดาซะก่อน
เอา 20 บาทป่ะครับพ่อครับ
เอาว่าง20 บาทนี่ละถ้วยละ20นะเขามีขายบ่ละคุมือถ้วยละ20
มีอยู่ครับพ่อครับอยู่บัวขาวครับพ่อครับ
บ่
ร้านอยู่หน้าโลตัสครับพ่อ
คีบ คีบเธอหนึ่ง
ส่วนมาก35 40 50เนาะ เอาก็มีเอาหลายก็ได้เด้อผักเอา
ว้ายทำไมไม่ชอบกินผัก
มันผักพอมีค่อยมักก็ได้ <laughs> คันผักมักเลยนี่
ทุกคนอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะคะ
เอาสำนั้นล่ะ
ลวกค่ะ
หอมเนาะครับ
เฮาต้องพ่ออันนี้ต้องไปใส่ขาลายนำเด้
ลืมขาลายเนาะซอยไว้นะ
สูตรเคียงมาไกลๆใส่หน่อยเด้อพอ
มาเดี๋ยวสูตรมาเถอะ
บูเห็นดูจนชำนาญนะครับผมพูดพูดพูดเอ้ยพูดอ่ะ
ถ้าพอต้องเอาเส้นสีเปียๆนะ
พูดอ่ะ
เขาบอกว่าคลิป นี่
อันนี้เส้นหมี่20 บาทครับผม
ใส่แล้วถ้าพอ พอเอาหลายบ่
เอาจัก
พ่อสิเอาเนื้อตุ๋นนำบ่หรือว่าพ่อสิเอาแต่ขาลาย
10 ขาลายจัก10ชิ้นก็พอละ
ปาด10
<laughs> โอ้สุดยอดเลยครับ
4 5
เอาติดมันๆเนาะ
ไม่ใช่เอาออมจานเลยได้บ่ครับ
เอาที่ลายๆนี่ละมองเลยลายๆจัดมือพอรถ
เดี๋ยวมันจะใส่เนื้อตุ๋นนำไหมคะ โอเคบ่พ่อ
เอาพอไป
แถมแม่ค้าใจดี
ตอน
เด้อ ให้ของแถมก่อนหัวไชเท้า <laughs> เวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวได้หัวไชเท้านี่ดี
เบิ่งฉากนี้ครับผม
เดี๋ยวตามเอาเนื้อใส่ก่อน
อ๋อเอาเนื้อตุ๋นใส่ก้อนครับผม
ฉากมันต้องเป็นฉากฟินนะนะ
ครับ โอ้ยพี่น้อง เบิ่งนะครับผม
พอมาเบิงมาเบิงพอ
ฮะ
มาเบิง
เวลาที่ความร้อนบ่
ไม่หลุ่น
เบิ่งเนื้อสะดุ้งครับ
สิเลย เสื้ออีเสื้ออีลูก
โอ้โห
อุ้ยนี่แหละได้การเลยบาน
บ่มีหยาบเถอะพอเอ้ย
อ้าวพ่อบานนี่ เอาสมควรแล้วเดี๋ยวมันละเมิดปะหมูเพิ่น โอ้ ก็มันเงียบๆ
อันนี้20 บาทบ่ครับ
20พอใส่สิบ่ขาดทุนบ่
โอ้สำถ้วยละ50เลย
อ่า
อืม
เส้นแซ่บค่ะ
เตรียมแก้วไว้ก่อนเด้อ
เถอะพอคือเป็นตาแซ่บค่ะ
ไม่ นี่แล้วแนวพอมาหอม
พ่อแต่ว่าใส่บ่ได้เอาบักนาวมาเด้พ่อสิต้องการเปรี้ยวบ่
ใส่เจียวจังหน่อยกัน เฮ้อ
เพราะว่าผู้อื่นเพิ่นใส่น้ำส้มสายชูน่ะไหม
มีไส้ดอกลูก เพราะว่าซิมเบิ่งน้ำแล้วมันแซ่บมันโน่แล้วใส่เจียวจังหน่อยกันเด้อพี่น้อง
อ่ะนี่เด้อค่ะ
พอน้อยกินก๋วยเตี๋ยวมีกินเผ็ดก็ได้
ขึ้นมากับเส้นจักหน่อยก็ได้
ป้าเส้นหมี่พ่อคือเป็นตาแซ่บนะครับ
พี่น้อง
อัน
มาเด้อ FC ทุกคนทุกท่านครับมาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อครับมื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อขาลายทั้งเนื้อเปื่อย <coughs> หมุดน้ำสักหน่อยครับยังนัว
โอ้ย โอ้ย
นุ่มพี่น้องแซ่บมาเด้อครับทุกคนทุกท่าน มีหยาบเลยลูกนุ่ม สดน้ำกันเด้อพี่น้องมานี่กับเนื้อเปื่อย
โอ้ยหอมอีหลีเด้อครับ
สุดยอดพี่น้องแซ่บ
โห
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆเดี๋ยวนะครับทุกคน
ไม่เลิศเนาะมาทำไมเอามาสวยงาม
อะไร
ไปเลิศ
เอามาสวยงามอยากกินแก้มก็กิน อย่าเด้อ
ครับร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดแล้วครับ
สวัสดีเด้อจ้า
อันนี้ถ้วยผู้ใดน้อ
อันนี้สวยแม่แม็กค่ะ แม่แม็กเอาสร้างเส้นเล็กค่ะ
ว้าว
ถ้าเฮาโละเหิงมันยากเด้ตอนนี้นี่พ่อยแซ่บนุ่ม
สูตรสะดุ้งพี่นิด
ตอนซอยแล้วมันเปลือกเก็บเอา
ลวกเส้นก่อนนะคะ
แม่ค้าไม่มี
มีแต่พริกกี้ค่ะลูกค้า
ได้ครับ
เดี๋ยวคนสิย้ายให้ดอก
เส้นเล็กค่ะ อุ๊ยตาย
โอ้เพิ่นนี่
ได้ลูกศิลอยู่ครับตัวนี้
ได้ค่ะมันอยู่ทั้งรางค่ะลูกค้า
บางเทียมแม่ค้าก็ลืมใส่ลูกชิ้นมาทีครับ
บ่ลืมค่ะ <laughs> ใส่ซีหน่วยบางยาจำได้พร้อม
ลองแซม
ลองแซม
เอามือว่างบ่เปิดมือวาง
โอ้โห
ขายก๋วยเตี๋ยวอาทิตย์ละมื้อเนาะ ก๋วยเตี๋ยวอาทิตย์ละมื้อ
น่ากินปะครับผม
สะดุ้งสะดุ้งมากขอถ้วยหน่อยนะคะ
โอ้นายเสือฝัน
คือน้ำลายทาแล้วนะ
มาแล้วครับผม
กินขาลายนั่นนะ
โอ้ย
อร่อยแน่นอน
แซ่บคักขนาดครับ
สุดยอดครับ
นี่ครับ ทีมงาน
นั่งตะบูตะบี้ กระดอก
เจ้าก็ได้
ขาไล่หยาบบ่ครับพ่อครับ
พ่อยถึงนุ่มถึงพ่อย
โอ้ทั้ง
แสงค่ะ
ค่ะ
อ๋อนักเรียนนิดรอก่อนนะ <laughs> ใส่พริกไทยเลยจ้ะจ้ะ
เอาเลยครับไอ้แสงครับปรุงเลยครับโอ้ไอ้แสงปรุงแบบครบรสเลยครับ
มาเด้อ มาเด้อจ้าพี่น้องเอ้ยพริกจี้มันบ่นี่นะ
ครับ
นี่ลำเฮาเดี๋ยวกับขาลาย เอามา เด้อจ้าพี่น้องเลยนี่ขาลาย
อ้าว
ลองเบิ่งละเหนียวบ่
คุณนิด
มีเหนียวเลยจ้า แซ่บ
ลูกค้า VIP
ซีมเบิ้งซะก่อน ละยำได้บ่ ลูกค้า VIP ค่ะนี่ ยำเบิ้งเส้นมันเปื่อยอยู่ อ่ะ เจ้ามาคิดบ่ เออโอเคซิมเบิ้งเด้อ
ครับพี่น้อง นี่สมจิตครับผม
ใส่ล่ะ อ้าวนายจอม จอมเนื้อเอาจุ่มๆน้ำร้อนนั่นล่ะ ใส่พริกไทยเอา
เยี่ยมเสียพักขนาดครับ
หวาน ลูกค้า VIP ฉัน
ปรุงเครื่องนี่ล่ะ
มื้อนี้มีบ่าวจอมมากินก๋วยเตี๋ยวนำครับ
มาเลยครับ มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยไว้ตำเนื้ออย่าง
มาเด้อมาเด้อ
มานะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
แซ่บบ่จอม
ลวกเนื้อพอดีกำลังนุ่มครับ
นี่ฝีมือพี่ไส้ครับผม ซิมเส้นให้นะจอม
มาลวกเอาเด้อเอาเส้นหยัง โอ้ยอิน
นี่ครับบรรยากาศกินก๋วยเตี๋ยว
คือได้อัน
ทีมงานพ่อน้อยซอยเดิมครับผม
กินแน่บักพริกจี้น่ะบักพริกอ่อน
กับบรรยากาศแบบว่าเป็นสีอึมครึมจักหน้อยครับ
อ่อน อ่อนเลย <laughs> อีหลีไรใส่ เอาอะไรคะ
มีท่านอิ่มลูกเอ้ย
<laughs> ถือสวยจะรอ
อันเพิ่มเนื้อขาลายอีก10 ตอน
โอ้
แซ่บคักว่ะว่าไปถือน้ำฮ้อนมันสะดุ้งแล้วมันกึบๆได้ประมาณนาที2 นาทีนี่มันละนุ่ม
วางสัน
แซ่บครับพี่น้อง นุ่มๆพ่อยๆก็ว่าแม่น
อ่ะ เติมเงินเด้อพอ
เป็น30บ่ เอาขานี่หล่นเนาะลูกเนาะ
ครับพ่อครับ
ตามมาเกาเหลาวะติค่ะ
แต่ว่าตอนนี้มีทันกระดอเริ่มได้ประมาณสัก เกือบ2 นาทีครับพี่น้องสุดยอดเลยแต่ว่าเอาแบบสะดุ้งสดๆหน่อย
แซ่บบ่พอมานี่ผ่านบ่
แซ่บครับแซ่บทุกมื้อครับไส้ก๋วยเตี๋ยวไส้เห็ดครับ
แซ่บ แซ่บอย่างคักเลยพี่น้อง
โอ้เอาใส่ถ้วยหน่อยเอา
ครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับ
ค่ะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับมื้อนี้กินก๋วยเตี๋ยวอันเนื้อเปื่อยทั้งเนื้อขาลายครับสุดยอดเลยเด้อครับพี่น้อง
เอาเปลี่ยนใส่หั่น เราไปใส่น้ำอีก
ขอบคุณครับผม มาเด้อครับมาแซ่บๆน้ำเดียวทุกคนทุกท่านครับ อ่ะบาดนี้เอาต่อแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
พ่อน้อยเบิ้ลครับผม
แซ่บ เบิดเลยมื้อนี้
เบิ่งเบิ่ง <laughs> ลูกค้าใส่เบิ่งขันน้ำหัวละ 40 เอา
โอ้ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงเลยได้พี่เคยมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวนำมื้อนี้โอ้ยรายการเป็นอะไรแซ่บอยู่พี่เคย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มื้อนี้ได้ 400
แซ่บ ใครอยู่คันว่าแซ่บอยู่